อ่ะ อ่ะ ขอบคุณกองครับพี่ สุพิชา ออนนี่พี่กูลี่ใช่ปะ โอ้หาแล้วหาแล้วหาแล้ว โอ้ย ขอบคุณหมีครับเมื่อกี้นะฮะโอ้โห อายุยี่สิบสองปีครับผม อ่อนจังไหวไหวครับสบายมากมันมันได้เป็นมากหรอก เนี่ยถ้าตบมันจะตุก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 อยู่ พออย่าตบอย่าตบง่วงเดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับเออหลับแล้ว คือผมจะได้แสดง เอ็ม วี อ่าฮักเดอร์ของพี่นุ๊กด้วยขอบคุณกระเรือกระดาษนะครับ อ่าชื่ออ่านยากมากเลย คือมันต้องมีฉากที่มีไว้หนวดด้วยก็ถ่าย เอ็ม วี ประมาณต้นต้นพฤศจิกาตั้งแต่วันนี้ก็ต้องไว้หนวดหน่อย ยังไม่โกนขอบคุณครับพี่แอปลิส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 หรือเปล่า พี่นีอ่านี่พี่นีอ่ะ ยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยคือมาเยอะมากนะครับในทีมฟุตบอลต่างๆที่เป็นที่จะมาเตะกับเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าแต่เราก็มั่นใจของเราว่า น่าจะ คว้าแชมป์หรือคว้าชัยไว้มากๆได้เยอะ ในวันนั้น แต่แต่เตะเท่าไหร่ก็เหนื่อยนะบางทีการเป็นนักฟุตบอลนี่ก็ต้องมีตัวเปลี่ยนโอ้ขอบคุณครับพี่กุ๊กกิ๊กนะฮะ ตัวเปลี่ยนตัวถ้าเหนื่อยก็ออกมาก็ดีหน่อยที่เราไม่ได้แบบซีเรียสมากมายคือเปลี่ยนเขาออกได้ตลอดเวลานะครับ ก็พยายามเล่นไม่ได้จริงจังแบบต้มตั้มตั้มหรอกแค่ก็ safety ตัวเองด้วยขอบคุณครับพี่เปีย ที่แบบเดี๋ยวมันเจ็บไงก็เล่นตามสนุกสนานกันไป for you for ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ไม่มีนัดซ้อมบอลเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สี่พัน ท่านเลยโอ้โหขอบคุณมากชื่นใจมากเลยที่เข้ามาชมกันคือทุกวันผมไม่รู้จะถ่ายอะไรใน TikTok ผมกลัวถ่ายไปแล้วไม่มีใครดูเลยมันมันแป๊กไง ก็ได้ได้ได้เต้นได้อะไรของพี่กิฟต์ครับผมเข้ามาเรื่อยๆเนาะทุกคนเลย ขอบคุณน้องขวัญทุกคนเลยครับนี่พี่พี่ อ่าขอบคุณมูท้านะฮะ D A O ดูป่ะ ดู เขาก็คิดถึงคิดถึงแหละ ขอบคุณครับพี่กิฟต์ขอบคุณกุหลาบด้วย กูเลตเตอรี่กูเลตเตอรี่เหรอ มีแฟนยัง มีแล้ว มีเป็นแสนคนเลยตอนนี้ โอ้ ง่วงนิดหน่อยโอ้ขอบคุณของขวัญมารัวๆเลยวันนี้ของขวัญเยอะมากเลยขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ แป้งหรือเปล่า เย่หนึ่งแสนหนึ่งในแสน ขอบคุณมีแพนด้าคุณกุหลาบนะครับ ไปอ่านพี่เนมพี่กุ๊กกิ๊กนะครับนี่โอ้หงหานมาแล้วขอบคุณครับกุหลาบพี่ออนเอิญ เอ็น เค อาร์ นอนเถอะสามหาว อัมพิกาขอบคุณครับ ทำคลิปครึ่งหัวใจให้ดูเอ็ดเหรอได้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 เลยได้เลย Hello off hello hello baby how are you Okay I'm fine yes okay thank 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 ขอบคุณกุหลาบสีแดงนะครับ ขอบคุณทองคำนะครับนี่พี่โบนะขอบคุณพี่กิฟต์มีนะสวัสดีค่ะรอดูเอ็ดหัวใจออฟ ขอสวัสดีไอ้โอมพรชนะมาว่ะ ขอบคุณแม่อ้อนะครับนี่แม่อ้อส่งของให้ด้วย พี่โมเมพี่ปามี่โอ้โหคุณปาลี่ครับขอบคุณปาลี่นะครับพี่ปามี่ด้วย โอมมันเหม็นยังปะสวัสดีโอมพรชนะ เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้เนี่ย ดูเอ็ดคนโสด and you okay I'm fine I'm I miss you too I miss you so much Good morning ขอบคุณครับขอบคุณครับ I miss you มากๆนะ เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเฟสสองเนี่ยอีกนะครับในพฤศจิกา นะครับก็ มาแบบ เดี๋ยวก็รอดูโชว์หรือต่างๆนะครับฝากอุดหนุนเฟสสองด้วยแล้วกัน <laughs> นะ เพื่อให้มีงานหล่อเลี้ยงชีพกันต่อไป I miss you too okay จะพูดอะไรต่อหรอการสนทนามันจะพูดอะไรต่อภาษาอังกฤษไม่รู้เลย ขอบคุณหมูท้าครับพี่พี่ปริม พี่เอิญยกน้ำหนักเอิญหรือเปล่า A E R N น้องจะแต่งเป็นอะไรอีกโอ้ ไม่เป็นหญิงหรอกไม่เป็นหญิงขอบคุณคุณจ๊อบนะครับคุณจ๊อบคุณจ๊อบบ้านเจ้าคุณออฟนะ เฮ้ย วัยรุ่นถนนขาวอ่ะ ใครวะ เออเพื่อนผมแล้วเนี่ย รู้จักถนนขาวเนี่ย How are you today อ๋อ I'm fine วันนี้ดีนะ <laughs> Good เป็นวันที่ดี <laughs> พี่เมย์ปภา ไม่แต่งไม่แต่งหญิงไม่แต่งหญิง คือต้องออกตัวก่อนในไลน์นี้เลยครับเฟสสองไม่แต่งหญิงนะ ไม่แต่งหญิงนะ วันนี้ไม่ได้เตะบอลครับพักนะครับ ขอบคุณครับพี่ตาลพี่นี้พี่วัสวัสนา นะครับน่ารักจังขอบคุณมากครับผม วันนี้วันเกิดน้องจูเนียร์ด้วยน้องชายพี่นุกธนดลก็อวยพรจูเนียร์ไปแล้วโอ้ขอบคุณเรือนะพี่แก้มยุ้ยครับขอบคุณมากครับ อยู่กับพี่โจพี่โจแกะเพลงในห้อง ก็คือเอ่อ คอนภาคใต้นี่มีผมนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับปากใต้นะครับผมเตรียมเพลงปากใต้ไปเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องปากใต้หรือพี่น้องทางภาคอื่นๆก็ เตรียมเข้ามารับชมกันได้นะครับ ในในการร้องเพลงปากใต้ของผมแล้วก็มีเพลงแบบชากลางเร็ว ผสมผสานในในในคอนคอนนั้นนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดนี้ สามสิบเอ็ดนี้นะครับเป็นคอนปากใต้นะคอนหาภาคผมอยู่ในคอนปากใต้ด้วยผมเนี่ยไปไปซ้ำไปซ้ำคอนนะครับในในคอนหาภาคผมไปซ้ำคอนนะ เราในกลุ่มค่ะสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยพี่น้องเออสุดยอดเลยพี่เศร้า พี่ชัชชาขอบคุณเงินโปรยทานลงมาเลยขอบคุณครับ ก็พฤศจิกานี้อีกมีบุญใหญ่ด้วยนะครับ มีบุญใหญ่ด้วยนะครับผม <laughs> มีบุญใหญ่ด้วยบุญใหญ่คือบุญกฐินนะครับแม่ผมเนี่ยเป็น ครอบครัวผมเป็นเจ้าภาพขอบคุณพี่กิฟต์นะครับที่ส่งมารัวเลยเจ้าภาพนะฮะ เจ้าภาพกฐินสามัคคีที่หมู่บ้านผมนะครับ กฐินสามัคคีเดี๋ยวจะมี ให้พี่ๆได้ทำบุญร่วมกันถ้าใครอยากทำนะตามกำลังศรัทธาเลยนะครับวันที่สิบสี่ก็จะไปถวายสิบสามปิดยอดสิบสามพฤศจิกายนนะปิดยอดนะ พี่นุกก็สิบสี่ถวายเหมือนกันผมพี่นุกก็น่าจะกลับไปถวายที่บ้านผมก็จะกลับไปถวายที่บ้านผมเช่นเดียวกันสิบสี่มันจะตรงกับวันอาทิตย์ส่วนมากเขาถวายสิบสี่กันเยอะมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณทุกของขวัญเลยนะครับ สำเนียงได้อยู่นี่โอ้ขอบคุณมากมากครับผมครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมาก เขาบอกว่าภาษาใต้ต้องแบบเสียงต่ำลงไม่ต้องสูงขึ้นไปมันต้องต่ำลงตรงนี้ โอ้ขอบคุณชิยาสวรรค์พี่เปียขอบคุณจ๊อบนะครับ หมูหมูอีกอะไร ของพี่แก้มยุ้ยของพี่พรนะครับ ก็ ชอบภาษาใต้เนี่ยชอบภาษาใต้มันเป็นภาษาที่เอกลักษณ์นะครับ ภาษาอีสานเนี่ยก็เอกลักษณ์ครับคือกันภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ย ขอบคุณแม่กฐินนะครับผมขอบคุณพี่เกตซาซ่า แล้วก็ ภาษาเขมรก็เป็นเอกลักษณ์มากเยยขแมบานภาษาขแมเยยภาษาขแม วันดาขอบคุณน้องวันดาพี่วันดาน้องปะนะ อ่ะเอามาร้องเพลงปากใต้นิดนึงนะครับพี่น้อง นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภั ยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา เธอไม่มีความรัก ที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ขอบคุณมากครับเป็นเพลงภาคใต้นะครับที่คน ชอบสมิลาเกาะสมิลาเกาะสมิลาเกาะสมิลาอยู่ที่สงขลานะครับผม ใช่ไหมอยู่สงขลาเนาะใช่แหละ มาริฮอนนา สวัสดีนี่นี่มันจะขึ้นแบบนี้ถ้าพี่ปายขึ้นมานี่นี่พี่ปายมาดูของจริงเลยขอบคุณพี่ยีนนะครับ มันถ้าใครเป็นเพื่อนกันมันจะขึ้นแบบนี้ไงอ่า TikTok เขาก็อัปเดตแล้ว ขอบคุณของขวัญอ่าพี่พี่ M A N เมมหรือเปล่ามอน ไอไล่ลาว สวัสดีสามพันห้าร้อยท่าน สวัสดีสามพันห้าร้อยท่านนะครับผม Memory Line Memory Line หรือเปล่าสุพรรณ บางทีใช่บางทีก็สุพรรณนะขอบคุณพี่แป้งแป้งลุกป่ะ อยู่ประตูภาคใต้ค่ะ สุรินทร์เหลาเราสุรินทร์เหลาก็ได้นะ พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักยุพินบ้านดอน ไทยพี่จะมาหลอกลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี น้องสวยจังหู ชมตัวน่ารักหูจี ดาวดันดาดันดาว ดาดันดาว ดาดันดาว พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรัก ยุพินจากใจลองว่าไงวู้ของยิ่งยงยอดบัวงาม ฮะตัวหนึ่งเพิ่มราชสุดาจัดไป ก่อนฝนที่ตกเราจะมาโคราชแล้ว ฟ้ายังรู้จักรอ งึดแต่ใจของน้อง คือเงียบใจ แต่น้อง จากที่เป็น ที่ตาย ร้ายดีในกทม จีให้รักหรือจีให้รอ ก็บอกกันเบิ่งปะไร ขอบคุณไม้ทองคำนะครับผม จากฝรั่งหรือเปล่า Hello thank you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  so much thank you okay nice to meet you พี่วินก้า ขอบคุณหมีนะฮะ ยามฝนระรึม ยามฝนระรึม วันน้องลืมลงมือขอบคุณแม่อ้อครับผม ค่ารถก็ไม่จักบาท กรุงเทพโคราชคือกลับยากเกิน หากไม่รักจริง นะที่บอกพี่ตั้งแต่เนิ่นๆอย่าทิ้งไว้พอกระเทินให้พี่เหงาเกินพอคอยคนไกล ขอบคุณขอบคุณพี่ ที เอ ไอ เมื่อกี้ส่งแหวนให้นะครับพี่ต่ายหรือเปล่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเป็น ร้อยร้อยรอบเลยนะครับที่ ยังเข้ามาชมไลฟ์สดออฟนะฮะยังคิดถึงออฟอยู่นะ ชอบน้องออฟภูโคราชเนี่ยถ้าภูโคราชมันก็จะเจ็บคอนิดหน่อยเพราะไม่รู้เป็นไรไม่รู้เหมือนกัน ภาษาโคราชเนี่ยมันเป็นภาษาที่ภาษาอีสานมาผสมกับภาษากลางภาษาไทยกลางเนี่ย มันจะเป็นแบบ ที่ไปไทยกลางก็ไม่ไปที่มาอีสานจ๋าก็ไม่ไปแต่มันจะเป็นของโคราช เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ทุกคน สำเนียงอ่ะชัดเจนแต่ คำน่ะเป็นกลางอยู่คำน่ะฟังออกทุกภาคแหละ ไทยดึงอะเนาะ เขาเรียกว่าไทยดึงใช่ไหม อ่าไทยดึง พูดสวยได้ไหมพูดสวยได้ได้แค่จาโดยจาโดย กินข้าวแล้วก็อะไรนะ ไฮมักม่วงฉันรักเธอนะ จันฮิสั้นระยองฮิสั้นจันฮิยาวเหรอ ไทยดึงไทยดาก็มีใช่ใช่ ลองไงนะ ขอบคุณค่ะพี่โบ ฉันรักแกเด้อ ขอบใจเด้อที่มารักกัน แกจะอยู่ด้วยกัน จนเท่าตายจำเอาไว้เลย นะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแกะมาร้องเพลงนี้ ภาษายวนไม่ได้เลย เนยสุพรรณก็มันได้นิดน้อย <laughs> ขอบคุณแม่เอนะครับขอบคุณพี่วินกาวแม่เอหมีมาด้วยนะฮะ ขอบคุณพี่ยีน M I แปลว่าอะไร M I อ่ะเขามีแต่ I am ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้สิเขาเป็นครูภาษาอังกฤษซะด้วย พี่ยีนนะครูภาษาอังกฤษนะ วันนี้เราจะมาสาย hardcore หน่อย อ่ะ นี่เป็นอย่างนะหลบดีๆนะ ขอบคุณพี่วัฒนานะครับผมจะไปแล้ว อาบน้ำละสามทุ่มแล้วทุกคน ขอบคุณของขวัญทุกคนในวันนี้นะครับไลฟ์แกะวันไหนเออใช่ไลฟ์แกะของยังไม่ได้ไลฟ์แกะ พรุ่งนี้ว่างอาจจะนะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายนะเขามีแคมปิ้งด้วยวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ยังรักกันนะครับ ก็เพลงใหม่ออฟก็เป็น master มาแล้วเรื่อยๆนะฮะทั้งไกด์ทั้ง master หนังสือเล่มเก่านี่ใกล้จะ master แล้วแต่ดอกไม้แห้งนี่ master มาแล้ว รอถ่าย เอ็ม วี แบบยาวๆไปเลย ปีหน้าน่าจะได้ปล่อยกันเยอะเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้แล้วเจอกันบ่อยๆแล้วกันนะครับใน TikTok หรือเพจหรือเฟซนะครับ และเลิฟเสมอครับผมบ๊ายบายคืนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ Sweet dream goodbye see you again tomorrow.